สวัสดีครับ ที่ไปทั่วกับครูพันธ์นะครับวันนี้ เข้ามาแล้วครับหาปลาแถวน้ำจันนะฮะ กับทีมงานนะครับ ไปคำนะครับปนกันกำลังหาปลานะครับ กับไอ้จายนะครับเนาะหาปลากันอยู่พุทธ ไปดูกันเลยครับ หาปลาญี่ปุ่น
วิถีชนบทอ่ะ
วิถีชนบทเนาะ แน่นอนแน่นอน
หากินกัน
ชนบท แบบธรรมชาติ
นี่ค่ะ วิถีสารนั่นน่ะ วิถีชนบท
วิถีชนบท
หาปลาเล็กๆหาปลาที่หิน
ได้ค่ะเนาะ
นี่ครับ
ปลาที่หีค่ะ
ปลาติหินปลาติหี
ที่หีค่ะปลาธรรมชาติค่ะ
ปลาธรรมชาติปลาซิวนี่มีหาปลาซิวนี่
มีค่ะในโป้น้ำพอปวดค่ะ
โอ้นี่ครับ
ครับได้เยอะเลยครับ
ปาตีหีปาตีหี
ได้จัดลายละกับเดียวมาได้ก้าล้มเจ้าละ
เมื่อกี้เนี่ยค่ะ ลูกวักได้กับมากันค่ะ
พัฒนาแล้วมา
เนี่ยมันเข้าแล้วนะคะน้องเนี่ย ปลาที่หินปลาที่หิน
วางไว้นี่กันนะครับ นี่ครับ โอ้โหจะนี่นะครับ เดี๋ยวจะไล่ ขึ้นมานะฮะ ไหลเป็นหน้ายังได้เนาะถ้าไหลเป็นหน้านะ
วิถีชีวิต
วิถีธรรมชาติ
ต้องลงทุนอย่างเยอะ ลงทุนหัวเข่าบ่ได้
คุณเฮียนี่หัวเข่า
ไปตายก่อนก็แยกกินค่ะใส่แกน้องส้มไง
ไหลขึ้นเป็นหน้า เหรอ
ไปตายก่อนก็แยกกินแกน้องส้มนะ
<laughs>
เดี๋ยวเส้นน้ำส้มอ่ะ
มันคนทิ้งกันนี่
หันตา มันหันข้อนก่อนเขาเดี๋ยวเข้าหน้าให้น้องกันเนาะ ไปละไปละไปละ
นะครับไล่มาครับคือมันเข้า ไอ้ตัวนี้กับห้องมันห้องอย่างนี้
แลม
วอด ดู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  วอดวอด วอดแต่แตะนี่เลยนะ
ยิงก็วอด น้อยตัวแย่เข้ามาละ
เขาเลือกเลย
โอ้ดีขนาดโป๊นักนะโป๊นักไปนะ นั่น
บู
ฮะ
บูเนี่ยปลากล้วย
บู เนี่ยพอล
หมูนักกันเนี่ย
โอ้นี่ขนาดนักไหนนะ
นี่กันนักอ่ะ
นั่นนั่นนั่น
ปลาเล็กปลาเล็ก
แต่น้อยนะครับเด็ก
โลแล้วนี่
เนี่ย
นี่จะไปหักกล้วยแบบนี้ครับนี่
นี่ปลาหักกล้วย นี่ปลาป๊อก
หักกล้วย อันนั้นปลายังปลาตีหี
นี่ ปลาที่หี
ไปหาปลาตีหีปู
นี่นะอยู่นี่2-3 ตัวก็เนี่ย
หีเลี้ยวก็มีนะ
เซตแล้วก็ง่ายโม่มแล้วครับ
ใช่โม่มแล้วครับอันนี้คือปลาขาป๊อกครับนี่ครับ
ได้หลายแล้วครับ
ได้หลายแล้วครับดู หลายกิโลแล้วครับ
ไปแล้วครับ วิถีแม่น้ำจัน
นี่แหละน้ำจันนี่ที่มุกมันตาจะคิดว่าค่ะ
เล่นน้ำจันแล้วครับ <laughs> แกบรรยากาศร้อนร้อน จะอ่อนครับ เริ่มได้น้ำจัน นี่โคที่เขามาเตรียมแล้วนะครับนี่โคหนาวเดี๋ยวตอนนี้ผมไปเห็นอยู่
เนี่ยมันขี้ขามันหมอ
นี่รับมาปลาเนี่ย
ไปยังไปได้ลำ
ปลาเนี่ยลายๆเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
ลำว่ะ
เออเนี่ยมองนะ กินทั้งขี้เนี่ยปลาเนี่ยว่าเนี่ย
เหม็นไว้กัน
ใช่ค่ะผมใส่ขี้แล้วเหรอ <coughs> ปลาติดหินเนี่ย <coughs> มูปังสาจังยังไหลเลย
เมื่อก่อนยังเหลือเคลื่อนอยู่ดอกติดหนึ่งนี่เขาไล่กันที่เตรียมหัวเนาะ
เออ โอ้หลายกัน
แต่ว่ามีจะที่การจะได้เชี่ยวกับตัวแล้วเนี่ย
มันจะได้ไปปวดตัวก็นั่นน่ะ ตั้งโคตรตั้งไหลอ่ะ มูปังสากับผมขนาดไหนอ่ะนี่แค่นี้นี่ เป็นโมเป็นโม พวกเขาไปตั้งอย่างห้วยโนครับตั้งก็น่ะ ห้วยโนเขาตั้งสาเลย
บ้านเขาต่างบ้านของพี่เนี่ยเนี่ย
จะได้ ผลเมียอะ
กาบ้านเฮายังได้เนาะ
ขึ้นติก้ามาเหรอ
บ้านเฮานะบ้านเฮาเนี่ยบ้านเฮาเนี่ย
คนต่างบ้านจะพูดคนไทยบ้านที่แล้วที่บ้านเขาก็ได้ บ้านเขาไม่ได้จ้ะ ภาษาก็เป็นที่มาแล้ว บ้านเขาได้
สาเขาไปตั้งหลุมแถวบ้านเฮานี่ผมเขาไหม
มาได้ นี่มันถึงบ้านเขาเลยเนาะแน่เนาะ
โอ้ยนี่ไหลไปถึงว่าเรื่องแบบทบ
เขาแบ่งเลยเนาะ
เขาแบ่งอ่ะ โอ้แต่คนแอปผมที่ยอดแน่นะ
คนนั้นปีเขาได้คนโลไปกัน
โล โอ้
โลตั้งแต่โลกับ2 ขีดอ่ะ
ลบไปไปน้อยๆนะถ้าเราคนลบไปนะ
ดึงไปหมดอ่ะ
วันนั้นนะ
จ้านะ
มี3 คนอ่ะ
ยาตึ้ง
โล
ตีมันเนี่ยตีมันเนี่ย
3 คนอ่ะ 2 ขีด เขาไปขายคืออย่าพาเหีย5 ขีดเออกัน
ใช่กันหน้านี่
ขอขายกิโล400กันเนี่ย
นั่น 3
300นะ หมูปรึกษาว่าละกิโล 400
น้ำมันแห้งอ่ะเนาะ
เนี่ยปลาเนี่ย
เขาก็ถึงมา5 ขีด
ขายไม่เขาขาย300
300 กินก่อนเนาะ
กินก็ไม่ยากมันจังกินอย่างนี้ของน้อยนี่เนี่ย
มันนั่งกันไปกับขายแล้วก็นั่นน่ะไม่ขายแล้ว
โอ้ มีแอปเงี้ยอยากแกงใส่อันรสส้มนะแอปนั่นน่ะล้ำ
ตั้งกับใคร เออที่กับต้องใส่บ่ได้แหละเอาอยากอ่ะมันน้ำมันลม
ได้กูอ่ะขึ้นเลย
สลาการสลาการ
นะ
เอา ใหญ่เลยเอาไปเลย ใหญ่เลย
มันน่าเล่นหนุ่มคนนี้คนนี้นี่มันดีเล่น ดึงหน้าไปมันไป
โอ้ทางที่ออกไป
ปีแรกวันแรกนะปีนี้แรงขนาดเนาะ
ของอันน้ำจันตีข้ามันเนี่ยตีอันขวาน มันหลองนั่นน่ะ นี่กับปลาหนามมันอ่ะ
โอ้ ไม่ละ
นี่กับปลาหนามอ่ะมันหลองนั่นน่ะที่ล่านี่กลัวไปถึงลูก
นะครับก็จะไล่ขึ้นไม้นะครับ
เอาบึ้งเข้าได้เหมืองหลวงเลย บึ้งเข้าได้เหมืองเป็นใช่นะเขาอ่ะ
ไล่เป็นหน้าเป็นหน้าขึ้นมา หมอลูกสาวมาตัวนี่
สาวไหลด้วย
สร้างสีสันกันหน่อยค่ะ
สาวโตไปสาวไหม ก็ผมน้ำรู้
เอาไม่ใคร
ต้องแม่เนี่ย
ป้าป้าป้าผู้ตัวผมเยอะ <laughs> ชีตัวมอง
กับผู้เจ๋แล้วว่าผมห้องอื่นเนี่ย
ไม่ตัวเดียว
ห้องมือเหรอ
ป้าป้าไม่ใช่พ่อเลย
มีกับห้องมีกับเฟซบุ๊กห้อง
กับป้าป้าป้าพี่ก้า ป้าป้าป้า
เนาะ
จะตอบแป๊บถูกมาตอบแป๊บแหนไม่ตอบอย่างน่ะ จากเพื่อนโตได้อะมันหนักอะ
ยังแบบพันมาเล่นปีใหม่มาเล่นแฟนนี่
ไหวเขาไหน
มาเล่นก็เล่นได้ค่ะ เอาแต่หอยเดี๋ยวเอา
มีเหตุก็ตอนนี้
มันทุกแฟนนั่นแบบ
เข้ามาหาแล้วมาแกเนี่ยครับเนี่ยก็มึงเนี่ยก็
มันนั่งเข้าได้โอ้โห
ไม่มีโอ้อย่างเนี้ยนี่ยังอ่ะ
ปลากระโดด
ดูตะเวน ไอ้ยังไม่หันเนาะ
หัน ปลากระโดดมา
ขึ้นแล้ว
มาหัน
ขึ้นก่อน
ขึ้นแล้วนะ
นี่เนี่ย
ไม่มีเว้ย เสียเวลาแล้วเว้ย
นี่คือตัวนะ
นี่เป็นรอบๆไปเนาะ
คนเราจะปูนติดประตูแฟนประตูแฟน
เอ๊ะเราไปน้ำก๊กเลยเหรออี
ฮะ
น้ำพกมันถึงซ้ายไม่เห็น
มันสามเลย
ตัวกะ
สั่งซักหัว
พกถึงซ้ายอ่ะ
มีอยู่กี่หันอยู่ในหันอยู่ใน
ใส่ยังไม่ต้อง เขาแห้งอ่ะ
มันจะไม่คงโยงกันนักอ่ะ
เนี่ยนั่นยัง
เขามีลงอ่ะ
เข้า
เนี่ยพักเลิศน่ะ
เข้าอยู่หลายรู้
เออให้รู้ เอาอยู่เฮ้ย
ใครว่าบ่ได้ใครว่าบ่ได้ได้อยู่รู้นั่น
ได้ไปให้เราเหอะ
สองคำเนาะกับแก้มมาเนาะ
โอ้ทอดก็ลองได้ 3 กรัมมั้นี่
ใครแม่มคงอยู่ต้องอ่ะ
แก้มเหล้าเนาะ
แม่อย่างนี้
ผมต้องใส่นอกกันไม่ใช่ใส่ออกไป แก้มเหล้าได้แล้วเนี่ย
เฮ็ดได้ล้อแมงมาเสียใช่
พอละพอละ
เป็นตัวนั่นนะ
ไปเอาบอลก่อนมันได้อะมันผมไม่ใช่หรอก
หินนะ
ดูอ้วนนะ
เก็บคนเคยเห็นกู
ปัน พูดว่าอะไรเนี่ย
อย่างมัน
ขอบคุณอันนี้กะ
ใส่มาตึ๊ดดินี่ ฮะ ใส่มาตึ๊ดแฟนนี่นี่
โอ้ไหลเก็บจังเลย
ใหญ่ขึ้นมาของมัน
โอ้เขา
ใหญ่ฐานนะครับ ไปทางบน
แต่ว่าใครอยู่เลย พอมันว่าไงบ้าง เฮ้ยปลาตัวใหญ่เข้าที่
ขาเลยป่ะ
ลงโมงใหม่ปะโมงใหม่ลงใหม่
ลงม่วงใหม่ครับ
ป่าน้อยนี่จางเอามันเนาะ ปลาซิวเนาะ
เข้ากว่าชื่อแล้ว หลุดเว้ย ไอ้ยังนั่นอุ่นต้องเล่นนะมันจะอุ่น
เสียใจเสียใจ เป็ดปูมีตัวเดียว
เป็ดแม่สี่ตัวก็ได้
เป็ดแม่สี่ตัว
ก็ตันเป็ดแม่
สู้มาไหวเอ้ย
มันขึ้นกับเป็ดแม่ไรที่หัวมันมาเลย จำพื้นตัวได้อ่ะ เป็ดเข้าเป็ดเพิบทั้งนั้นเนี่ย ป๊อกหินนะฮะ
เฮาไปเอาที่เปิ้นอนุรักษ์ได้อะ
จะได้
เฮาป่าน้อยรอบเดียวป่าใหญ่ลูก
ก็ไม่
เหมือนกันนะเดี๋ยวก็โดน6,000นี่
กดอนุรักษ์ไว้กับคนหมายถึงเขา
นี่ครับปลาที่หินครับ
ครับแน่นอนครับ จะธรรมดาครับได้เยอะครับ อาจารย์เมาเหล้าผมแล้วครับแดงนี่นะ <laughs> ครับไหลลงมาครับไหลขึ้นมาละ
ปล่อยดินน้ำพอแล้วต้องดินน้ำให้แล้ว
กรรมวิธีก็ง่ายๆนะครับเอาแสลมปูนะครับเนาะ เสื้อหล่อ
มีไหม
ไหลมาเป็นหน้าเลยนะครับ
เราหันน้องเป็น
ไหลขึ้นมาเป็นหน้าเป็นหน้านะครับ คนยิ่งเต็มน้ำจันนักอะไรก็ยิ่งจะได้ละอันนะฮะ คนเต็มน้ำนักอะไรนะครับ
จะให้ดูจริงๆล่ะโอ้ย
โอ้โหคนละ
นะครับไหลขึ้นเข้ามาไอ้สแลมสีฟ้าเลยนะครับ เดี๋ยว
กินเลยกินเลย
คือเรา
กินเลยกินเลย กินเลยกินเลย้
โอ ดู
โอ้
โอ้โหมันหายพอแล้วความ
หันอยู่นะหันหน้าเลยก็
ขึ้นนี่เนาะหัน
หันหน้าเลยก็หัน
หันกัน
หันอยู่หันอยู่หันก็
โอ้พอมันจะไปขึ้นแล้วนะดู
ทำเนอะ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 
โอ้
วางยิ้มปุ่นเห็นไม่ได้ถึงหน่อย
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
หาเพชรผูอ่ะตัวนั่นนะ เพชรผูมันตัวก็นี่
นี่ เอาหินออกเอาไม้หินออก
อยู่ก็หลายเนาะปากก้างได้เหรอ
ปากกาไม่ได้ถูกหรอพอไหน
โอ้ เปิดมันได้หลายแต่กันเนี่ยกับเดียวแต่เนี่ย กินบ้อมขนาดนี้
มันได้ไป2 กิโลเนาะ
ปลาก้างปลาสบู่
นี่ปลากล้วย นี่ปลายังปลากั้ง
ปลากั้งค่ะ
ปลาขอเล็ก
ปลากั้งอันนี้เลย กั้งขึ้นหรอก
ใหญ่โมกต่อ
ไหลไปข้างนี้นะ
เนี่ยก็
นี่ ไปพูดว่ากันเนี่ย
มันสำคัญ
ขึ้นหินเนี่ย
หมู
น้ำกี้สักเดียวนะขนาดตะลุง
แต่คนไทยหนีชนะแสลมหน่อยไปป่ามันขึ้นอ่ะ
นี่หน่อยว่ะ
หนีชนะหน่อย หารถจะขึ้น
มันลึกอยู่แต่เนี่ย
คนเห็นเยอะปะ ปัดใหญ่ไปเห็นแล้วกัน
คนนี้น่าสแลมกันได้ว่ะ
พอหน้าพอขึ้นได้เฮ้ย
เดี๋ยวมันขึ้นหน้าสแลมนะฮะนะฮะ หาน้องขึ้นเท่าไหร่ฮะ
แล้วพอมันขึ้นแล้ว
ดู
โอ้มันจุ่มน้ำได้อยู่นะเนี่ย
ที่ตัวใหญ่ขึ้นเข้าหัวหน้าตาขึ้นกล้วยเข้ามา
นี่จริงเหรอ
นี่แหละ
เนี่ยกล้วย
โอ้ได้จัดลายแล้วเนี่ย
กล้วยได้ไร แมงนี่มันนั่งไงวะ
เอาแอปไหนอ่ะนี่ แมงเต้นอยู่อย่างให้นะ
ไม่รู้ว่าแมงนี่ไง
นี่ครับ
มันได้นักเนาะ
มันน้ำไป
มันแบบหินมันเลยนักกันไปเนาะ
แย่โมขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ หากินหาอยู่ตามวิถีนะครับ นะครับบรรยากาศน้ำจันทร์นะครับแม่น้ำจันทร์นะฮะ ช่วง ประมาณกลางเดือนมีนานะครับตรงนี้นะครับ อาจจะแห้งขอดไปหน่อยนะครับนี่นะครับเพราะว่าฝนตกเลยนะครับ หาอยู่หากินกันไปนะครับ กับ ชาวบ้านนะครับของบ้านห้วยบะหินฝนนะครับ อันหาปลาชุดนี้ก็นำโดยทีมโดยไอ้จายนะครับ ไอ้จายนี่จะเอาช่วยตัวเองก่อน <laughs>
คือเราทำงานคนพอหลาย
เอาช่วยก็ได้มาดึงมันเลย เอาหลินรูปเลย
คนพอหลายเยอะก็จะลงมาที่กัน
แต่จะว่าโอ้โหคนเอาป่าเอาจะอ้ายว่า
คือกำลังเคยหันนี่แหละเนี่ย
คนเอาป่า
ที่อื่นที่ผมหันจะไก่สักเตียแล้วเนาะ หันไปแล้วนี่มันได้เนี่ย
เฮียมันเสือนะคะ
เขาจ้ามันว่าหินโซนั่น
มันเสือมาเอากินมันจะหมดเอาเขากระล่าเย็นเขา
จ้ามันว่าหินโซนเอาป่า คนต้องเอาจำเอาหยัง
เนี่ยขึ้นนะ หล่นขึ้นที ยกหินแล้วหล่นขึ้นหล่น
ของตัว
เกือบกะ
ได้ แรกก็ตีนกันนะ
หมุนหนึ่งนับ เอาออกแล้วหนึ่งนับ
ที่เอารูปวันนั้นน่ะเนาะ ทั้งบนนี้เนาะ
ใส่ตั้งหน้าเอา
กลางหันแผ่นหน่อยกว้างกับได้ยินเลย ดูมา
นี่ครับทีมงานชุดนี้นำโดยไอ้จายนะครับ ไปค้ำนะครับ
เต้นกับว่าได้สอง
ปีต้อยปีปิ้นนะครับอันนี้ขาดเติมได้ครับมาน้ำจันละปีล่านะครับเมียผู้ช่วยนะครับมีอย่างก็เคี้ยวถ้าผู้ช่วยเอานะครับ
สวย
เขาจะล่ำไปตีเป็นอนุรักษ์ไว้เห็นหน่อยก็ได้
เออ ตามกฎหมายเขาก็ว่าอัน
ไม่เราไปละ เมียผู้ช่วยนายกะ
หมอนี่ คุณหมอนะบอกให้ไปไทยว่าป่านักด้วยว่าไอ้ค่ะ
ไปยังเขาเป็นลานประลองเหรอ
บอกเฮ้ย
แม่นนะ เป็นลานปลวงด้วยเป็นคุณหมอด้วย
เขาเป็นลานเคยประลองเหรอ
มันหลวงนั่นจะอู้อยากนะเจ้าบ้านอู้อยากหลวงแต่มันจ
โอ้ย
นหาปลามึงงมปลากินกันซ้ำลง
เอาปลาเพื่อกินให้ข้ามก็
ใช่ มันว่าเขางมจันบอกว่า
ได้ค่ะ
เอากาชิ้นปีเนี่ยก็บอกคำก็ไปเสนอที่มันสู้กับโลกก็มาสู้กะ
อนุรักษ์ไว้ให้เขาได้เนาะมันจะเนาะ
เขามันลักกินของเขาหมดอ่ะไอ้วะ
โอ้ยยา
เอาก็เอาไก่
แต่เขาห้ามให้คนต่างบ้านมาเอานะ
เนี่ยมันได้วันนี้ อันบอกคำก็ไปเสนอที่มันสู้กะพี่ยกมือกะ
ปีนี้อันปีนั้นเจ้าบ้านหาเขาเอาปลานี่อย่างเดียวเนาะ
เตะช่วยให้หน่อยเตะน่าจะต้องเนี่ยหัวนึงเหรอ
เนี่ย
รถลากมาเนี่ย
เนี่ยผมนั่นแหละก็นี่มันออกได้อ่ะ
มันอยู่ซอยบนเลย
ตอนนี้ขวมเนี่ย
เดี๋ยวนึง เดี๋ยวเขาไปตัวนึง
นะครับขอลาด้วยบรรยากาศการหาปลาแม่น้ำจันนะครับวันนี้ไปห้องวอร์ดนะครับ กับเที่ยวไปทั่วกับครัวในพันนะครับต่อไปก็เฮ้อจะบ้านปัญหากันต่อไปนะครับเนาะ เดี๋ยวเขาว่า ไปอยู่หากินกันไปเรื่อยๆนะครับคลิปหน้าจะเป็นอย่างไรครับ รอติดตามรอชมนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
ตัวไปเลยนะ ก่อน มันใหญ่ขึ้นบ้านอยู่มันก็นั่นไง โอ้ตายแล้ว ไม่ให้กวนนะนะกวนนะ
โอ้
ได้จะกำ
นี่นักเตะด้วย
ยืดครับ
อันนี้หนักหน่อย
นี่หนัก
โอ้
ดูตัวใหญ่
ไปเจอที่ข้อทางอ่ะ
ใช่ล่ะ
ใช่ละ
โอ้ใครพ่อ
ตัวใหญ่
มุดตัวฮ่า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 
ไปได้วะดูที่ปุ่มกล่องนั่นเนาะ มีไฟ
ยกโซ่ได้เหรอ
มือตกแบบคว่ำเลย
เนาะ